จุดหมายปลายทางต่อไปของเราก็คือโรงงานของมิสเตอร์โจออนเยดูหนุ่มชาวไนจีเรียผู้เคยมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย คุณโจใช้ความพยายามและความอดทน สร้างเนื้อสร้างตัวจนประสบความสำเร็จนะครับ จากที่เคยมีอาชีพเป็นพ่อค้าอยู่ที่ประตูน้ำ ในวันนี้คุณโจเป็นหุ้นส่วนใหญ่ในโรงงานผลิตกระเป๋าและรองเท้า ณ นครเลกอส ประเทศไนจีเรียครับ การร่วมทุนเปิดบริษัทหรือโรงงานในประเทศไนจีเรียนี้ จะมีลักษณะการวางกฎหมายที่คล้ายคลึงกับในเมืองไทยของเรานะครับ โดยเจ้าของประเทศจะต้องถือหุ้นร้อยละห้าสิบเอ็ด ที่เหลืออีกร้อยละสี่สิบเก้า ก็จะเป็นส่วนของชาวต่างชาติ โรงงานของคุณโจก็เช่นเดียวกันนะครับ คุณโจร่วมลงทุนกับชาวจีนเพื่อเปิดโรงงานแห่งนี้ขึ้นมา พนักงานในโรงงานส่วนใหญ่จะเป็นชาวไนจีเรียจากหลากหลายชนเผ่า แต่ในขณะเดียวกันเราก็จะเห็นพนักงานโรงงานชาวจีนที่เดินทางรอนแรมเข้ามาทำงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเครื่องจักรอันนำเข้ามาจากประเทศจีนของตนเองนั่นเองครับ
ท่านผู้ชมครับ โรงงานแห่งนี้นั้น เจ้าของ เคยซื้อเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าทุกประเภทมาจากประเทศไทยฮะ แต่ตอนหลังเนี่ยรัฐบาลไนจีเรียก็สั่งแบน ห้ามนำสินค้าของประเทศไทยเหล่านั้นนะเข้ามาประเทศไนจีเรีย แล้วก็ไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ของประเทศไทยนะครับ ได้เข้ามาเจรจากับรัฐบาลไนจีเรีย เมื่อถูกห้ามนำเข้าเนี่ยนะครับ บรรดาคนไนจีเรียที่เคยมีรายได้จากการซื้อของจากประเทศไทย มาขายให้กับประเทศนี้ เป็นมูลค่าหลายพันล้านบาทเนี่ยนะครับ ก็ไม่มีที่ทำงานคือไม่มีที่ไปนะ เขาก็เลยต้องไปหุ้นกับคนจีนนะ ไปดึงคนจีนมาเอาเครื่องจักรคนจีนมา แล้วก็ดึงเทคโนโลยีของจีนเข้ามา แล้วก็ลงทุนร่วมกับคนจีนแล้วก็เปิดโรงงานผลิตอย่างนี้นะครับ มีจำนวนมากมายหลายแห่งมากในประเทศไนจีเรีย อันนี้เป็นโอกาสที่ประเทศไทยของเรานั้นได้เสียไปนะครับ แต่ถ้าจะเปรียบเทียบคุณภาพกันนะครับ ก็คงจะสู้ของ ที่ผลิตในประเทศไทยของเราไม่ได้นะฮะ คุณภาพก็เป็นแบบเดียวกับของคนจีนนะครับ คือนี่นะครับเป็นหน้าตาของพวกเผ่าอีโบนะฮะ แล้วก็คนนี้เดินทางมาอย่างนครลากอสได้หนึ่งปีกับสองเดือนแล้วนะครับ นี่เหมือนกันครับหน้าตาอย่างนี้ ก็คือหน้าตาของเผ่าพันธุ์อีโบฮะ แล้วก็ได้เดินทาง มาทำงานในนครลากอสแล้วนี่นะครับ สามปีฮะสามปี
ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าประเทศไทยเรานี้มีคนแอฟริกาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ โดยสถานที่ที่เราจะเจอเจอพวกเขาได้บ่อยๆ ก็คือที่ประตูน้ำและโบเบะ เพราะชาวแอฟริกาที่เข้ามาในเมืองไทยส่วนใหญ่แล้ว จะเข้ามาเพื่อนำสินค้าจำพวกเสื้อผ้า รองเท้า กระเป๋า ไปขายอย่างประเทศของตนเองครับ
The product is very good quality. The quality is high quality, it's very good quality. We import the shoes and the garments.
เอ่อเดี๋ยวนี้มีผ้าประเทศคนไทย อ่าขายดี เดี๋ยวนี้ขายดีมากที่แอฟริกาที่เซเนกัลเลย ทุกปี ทุกปีมีแบบใหม่ ใช่ไหมเอ่อเปลี่ยนเปลี่ยนแบบเอ่อปีนี้มีผ้านี้
อืม ค่ะ
ดี ปีหน้า maybe maybe เปลี่ยนก็ได้ คนแอฟริกาชอบสี สีสวมสดใส
สดใส อืมค่ะ
ใช่ทำแบบสีเขียวสี สีเหลืองเดี๋ยวนี้ แบบ hot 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 แบบ
อืม
ปาร์ตี้ไว้ดิฉันเดี๋ยวนี้ออเดอร์ผ้านี้สีฟ้าสีเขียวสีเหลือง
อือฮึ
อืมแบบแบบแฟชั่นนะคะ